สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ มาปล่อยบอนเหมือนเดิมนะคะ ก็มีบอนตัวเดิมบ้างนะคะ แล้วก็มีตัวใหม่ แล้วก็เยอะมากนะคะ ก็จะเอาออก ช่วงวันนี้แดดออกนะคะ แดดก็ร้อนนะ ต้นบอนก็จะเฉาๆหน่อยนะคะ เราจะปล่อยกันที่กระถางละ250 บาทรวมส่งนะคะ แบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยนะคะ ถ้ารับสองต้น 450 บาทรวมส่งนะคะ ถ้ารับ3ต้น 650 บาทรวมส่งนะคะ รอบนั้นบอกไปผิดนะคะ แต่ว่า550แต่ว่าส่งไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรนะคะ ส่งไปแล้วเนาะนะคะ ใครสนใจทักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ถ้าสนใจก็ทักแชทเพจสวนบอนสี Kruree Fam นะคะ Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะ หรือเบอร์โทรก็ได้นะคะ 0818919776 นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะคะ อันนี้ฮองเฮานะคะเหลืออยู่กระถางเดียวค่ะตัวนี้เนาะกระถาง6 นิ้วนะคะฮองเฮา มีหลายใบแล้วนะคะ กระถางที่1เนาะ กระถางที่2หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณมีอยู่3กระถางนะคะ แต่ว่าวันนี้ยกมาแค่กระถางเดียวก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ อยากจะได้3กระถางก็ติดต่อมาได้เนาะ3กระถาง650 บาทรวมส่งนะคะ กระถางที่3เป็นไก่ราชาวดีนะคะ ตัวนี้สูงมากนะ ต้องใช้ตะกร้าทั้ง2ตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะสูงแข็งแรงเป็นไม้นอกตู้นะคะ มาไว้นอกตู้หลายอาทิตย์แล้วนะคะ ต้นแม่เขาอยู่ฝั่งโน้นนะคะ <laughs> ต้นกระถางใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ต้นแม่เขาเนาะ การยกนะคะ เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะไซส์นี้เนาะ ไซส์เล็กนี่มีแต่ baby ยังไม่เริ่มกัดสีทีนะคะ เอาเก็บไปในตู้นะคะกระถางที่3เนาะ กระถางที่4เป็น ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามเรามีอยู่3กระถางนะคะ เนาะ ขนาดกระถาง6 นิ้วเอาออกจากตู้เมื่อวานนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจทักนะคะ กระถางที่4จะเป็น อันนี้ร่อนทองนะคะ อันนี้ร่อนทองกระถาง8 นิ้วนะนะคะ ไปเลยค่ะ250 บาทรวมส่งนะคะใบเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะร่อนทองนะ ชนิดที่ เท่าไหร่แล้วชนิดที่1 2 3 4 5ก็จะเป็นงาวนะคะงาวกวนอูนี่เรามีเยอะมากเนาะ นะคะ 250 บาทในกระถางก็จะมีอยู่2ต้นนะคะ เรามีอยู่3กระถางจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ ไม่ได้ยกมาแต่วันนี้ยกมาแค่3กระถางนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้บอนบ้านๆนะเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะ นะคะ อันนี้มันเขาโดนไอ้ปูนขาวเดี๋ยวเอาปูนขาวหวานนะคะ อันนั้นเป็นกอเลยนะคะ ลูกดกมากนะคะ เชฟเนาะ สนใจทักนะคะ หนึ่งกระถาง250 บาทรวมส่ง2กระถาง450 บาทรวมส่ง3กระถาง650 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ